สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านกลับมาพบกับการอ่านดวงตัวอย่างจากป้าเต้นะคะ ท่านผู้นี้เป็นเพศชายเกิดวันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เวลาที่เกิดตีหนึ่งยี่สิบสี่นาที ปัจจุบันนี้อายุย่าง สี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ ก่อนที่จะดูดวงขออนุญาตโฆษณาสักครู่ค่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ป้ามีรายได้ กรุณาแอดไลน์มาดูดวงส่วนตัวกับป้าเต้กันนะคะ ที่ LINE ไอ ดี tayeiei one ค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่กรุณามาดูดวงส่วนตัวกับป้าเต้ค่ะ ป้าเต้เรียนโหราศาสตร์ไทยมาจากท่านอาจารย์บุษรินทร์ปัทมาคม ถ้าใครชอบแนวทางการอ่านดวงแบบนี้หรือเรียนดวงแบบนี้นะคะ ให้แอดไปที่ Facebook ของอาจารย์นะคะ ชื่ออาจารย์บุษรินทร์ปัทมาคม พอเจอเพจแล้วให้ส่งข้อความใส่ทาง Messenger นะคะ สอบถามราคากับท่านได้เลย หรือถ้าใครไม่มีเวลาไปเรียนก็สามารถสั่งซื้อหนังสือจากท่านมาอ่านได้โดยตรงเลยค่ะ เล่มละหกร้อยบาททั้งหมดมีหกเล่ม ถ้าใครมีกำลังทรัพย์ไม่พอลองซื้อเล่มหนึ่งมาอ่านก่อนก็ได้นะคะ รับรองว่าเป็นหนังสือที่โหราศาสตร์ที่อ่านแล้วเข้าใจได้ง่ายมากนะคะ อาจารย์ท่านไม่ได้เปิดสอนออนไลน์ แต่ป้าเต้กำลังสอนออนไลน์อยู่นะคะ ถ้าใครไม่มีเวลาไปเรียนโดยตรง แต่อยากจะเรียนทางออนไลน์อย่างเงี้ยลองติดต่อป้าเต้มานะคะ จบคอร์สสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะ คาดว่าจะเปิดได้ในต้นเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะนะคะ ปีนี้เจ้าชะตาอายุย่าง สี่สิบห้า ปีนะคะ ตกที่ปูมดาวจันทร์ ทำให้ดาวจันทร์เป็นดาวบริวารดาวอายุก็คือดาวอังคาร ถ้าถามเรื่องสุขภาพก็ต้องบอกว่าสุขภาพดีมากนะคะ ดาวที่จรมาเป็นเดชก็คือดาวพุธเดิมเขาเอ่อ เป็นดาวอายุเมื่อเมื่อดาวพุธจรมาเป็นเดชเขาเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ ก็แปลว่ามิตรสหายจะให้การช่วยเหลือเจ้าชะตาเป็นอย่างดี ดาวเสาร์จรมาเป็นสีสีแปลว่าสิ่งดีสิ่งมงคล เมื่อจรไปอยู่ที่ลาภะเขาเป็นเจ้าเรือนกัมมะจึงหมายถึงเจ้าชะตามีโอกาสสูงมากตั้งแต่ สิบห้า สิงหาคมถึงปี หกสิบหก ถึง สิบห้า สิงหาปี หกสิบเจ็ด เจ้าชะตาจะมีโอกาสได้รับทรัพย์สินเงินทองมาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ มาจากไหนมาจากเรื่องงาน เพราะว่าเดิมเขาเป็นเจ้าเรือนกัมมะ มายากไหมก็ไม่ยาก เพราะว่าเขาเคยอยู่ตรงคำว่าปุตตะ ปุตตะแปลว่าง่ายสะดวกสบาย มีโอกาสที่จะได้รับ โครงการใหม่ๆจากที่ทำงาน เพราะว่าปุตตะแปลว่าโครงการก็ได้นะคะ หรือเป็น สิ่งที่เจ้าชะตาจะลงมือลงแรงทำในสิ่งที่ได้รับมอบหมายมานั่นเองนะคะก็จะเกิดเป็นโชคเป็นลาภเกิดเป็นทรัพย์สินเงินทองขึ้นมาทำให้เจ้าชะตาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีเงินเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะในช่วงระหว่างที่ดาวเสาร์อยู่ในเรือนลาภานี้นะคะไปดูดาวราหูปีนี้เขาโคจรมาเป็นอุตสาหะเมื่ออุตสาหะไปอยู่ที่วินาศก็แปลว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่ทำงานนะคะเช่นถ้าไม่ได้ย้ายที่อยู่ก็แปลว่าเจ้าชะตาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงดาวราหูไปอยู่ที่เรือนไหนเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรือนนั้นดังนั้นก็มีเกณฑ์สูงที่เจ้าชะตาจะได้ปรับเปลี่ยนเช่นได้รับโปรโมทให้ มีตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือเจ้าชะตามีเกณฑ์จะได้ไปอบรมต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องงานนะเพราะว่า ดาวราหูเขาเป็นมูละแต่จรมาเป็นอุตสาหะนะคะ ดาวพฤหัสเดิมทำหน้าที่เป็นสี เขาจรมาเป็นมูลจรมูลแปลว่าเงินนะคะดังนั้นถ้าเจ้าชะตาประสบปัญหาอยู่ดาวสีเดิมมาเป็นมูลจรเนี่ยได้เงินแน่ๆแล้ววันที่หนึ่งเดือนเอ่อ พฤษภานี้ดาวพฤหัสจะจรไปอยู่ตรงกระดุมพระเพราะฉะนั้นโชคดวงต้องมาแล้วล่ะเงินทองทรัพย์สินต้องมาแต่ถ้าช่วงไหนเจ้าชะตาต้องการที่จะดู โชคดวงนะคะก็คือให้ดูตอนที่ดาวเสาร์กับดาวราหูเล็งกัน หรือดาวเสาร์ไปเล็งดาวราหูในดวงเดิมหรือดาวราหูในดวงเดิมจรมาเล็งกับดาวเสาร์ที่ดวงเดิมอย่างเงี้ยเป็นต้นเช่นในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนับจากพฤษภาไปนะคะก็มีเกณฑ์สูงที่เจ้าชะตาจะได้ รับโชคลาภทรัพย์สินเงินทองมาจากบ้านเลขที่ของเจ้าชะตานั่นเองนะคะอันนี้ก็คือถือว่ามีเกณฑ์ที่จะโชคดีดวงดี ดวงดีไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะถึงประมาณปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะคะจนกว่าดาวพฤหัสจะจรไปอยู่ตรงคำว่าอริหรือเมื่อดาวพฤหัสจรไปอยู่ตรงคำว่าอริเราไปดูดาวเสาร์ด้วยนะเพราะว่าดาวเสาร์ก็ถือว่าเป็นดาวขนาดใหญ่ถ้าดาวเสาร์ไปตกในเรือนวินาศก็ถือว่าเป็นช่วงดวงตกเหมือนกันก็คือประมาณวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อย หกสิบเก้านั่นเองอันนั้นก็ค่อยมาว่ากันอยู่ในช่วงปีสองปีนี้เจ้าชะตาก็จะมีเกณฑ์เงินจะเข้าอย่างเอ่อเขาเรียกว่าเป็นจำนวนเงินที่สูงเพราะว่าเขาได้ตำแหน่งเกษตรในนวางนะคะก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่สูงนั่นเองค่ะนะคะ ค่ะสำหรับดวงนี้ป้าเต้ก็ขอดูให้เป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอขอบคุณเจ้าของดวงเป็นอย่างสูง นอกจากจะมาดูดวงส่วนตัวกับป้าเต้แล้วก็ยังอนุญาตให้นำดวงมาเป็นดวงตัวอย่างได้ด้วย ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของดวงเป็นอย่างสูงนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ตามเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเต้ทุกๆคลิปเลย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อผูกดวงออกมาแล้วจะมีลัคนาอยู่ที่ราศีเมษ มีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวอังคารอยู่ในราศีจักรได้ตำแหน่งกลางๆทั่วไป แต่ในนวางได้ตำแหน่งอุดเราจึงให้คะแนนไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ป้าเต้ขอเรียนให้ทุกท่านที่เข้ามาใหม่ทราบว่าป้าเต้ใช้ดวงราศีจักรและดาวที่อยู่ในนวางจักรพร้อมกับทักษะเพื่อมาเอามาอ่านประกอบกัน ในราศีจักรนี้ถือว่าเป็นรูปร่างหรือเป็นบุคลิกภายนอก แต่ในนวางนี่ป้าเต้หยิบเอามาเฉพาะคุณภาพดาว เรียกว่าไส้ในชะตานะคะ เรียกว่าธาตุแท้ของดาว แต่ไม่ได้ผูกดวงขึ้นมาใหม่ เช่น ไม่ได้เอามาจากคำว่าตนุกดุมพระราพะอย่างเงี้ย มีเพียงดวงเดียวเท่านั้นนะคะ ที่กำหนดว่าตัวตนของเจ้าชะตาอยู่ที่ไหน การเงินของเจ้าชะตาที่ไหน แล้วป้าเต้ก็จะนำเอาดาวที่มันปรากฏอยู่ในนวางเนี้ยมาขยายดวงที่มาขยายดาวที่อยู่ในราศีจักรเพื่อจะให้ทราบว่าถ้าดีเขาดีจริงหรือไม่ ถ้าไม่ดีในนวางเขาจะได้ตำแหน่งไม่ดีตามหรือไม่อย่างเงี้ยมากกว่านะคะ หยิบเอาดาวเพื่อมาขยายมาอ่านคุณภาพ เท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้ผูกดวงขึ้นมาใหม่นะ อันนี้เรียนให้ทราบเพราะว่าบางคนเขาก็จะเข้าใจผิดหรือจะมาถามว่าจันทร์ครุสุริยานี้ดีไหม ถ้าตามตำราเขาบอกว่าดีใช่ไหมคะ ถือว่าดาวที่มี เรือนภพอยู่ตรงคำว่าราศีทวารเนี่ยถือว่าดีทั้งนั้น แต่ยิ่งเราไปดูคุณภาพดาวในนวางปรากฏว่ายิ่งได้คุณภาพดีเท่าไหร่ก็แปลว่าการที่มีดาวอยู่ในราศีทวารนี้ส่งผลดีมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นการเสริมเข้าไปอีก แต่ตำราของท่านอาจารย์บุษรินจะบอกเลยว่าดีด้านไหน ไม่ใช่บอกว่าดีอย่างเดียวนะคะ เราจะตามไปอ่านดีด้านไหนด้วยนั่นเองนะคะ อย่างเช่นท่านผู้นี้นะคะ เมื่อเป็นคนราศีเมษจึงมีดาวจันทร์เป็นมหาจักรคุมลัคนา ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกว่ามีโอกาสได้เป็นคุณหญิงคุณนาย แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายล่ะก็แสดงว่ามีโอกาสได้เป็นคุณหญิงคุณนายเหมือนกัน แต่เป็นผู้ชายก็ต้องว่าเรียกว่ามียศมีตำแหน่งมีหน้าที่ที่มีผู้คนเกรงขาม ลักษณะออกไปในทางที่มีสง่าราศีดีคุณหญิงคุณนายเขาก็จะได้ดี เพราะเพราะว่าเอ่อ สามีแต่เจ้าชะตาเป็นผู้ชายก็ต้องได้ดีเพราะตัวเองแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเกิดวันอังคารจึงมีดาวจันทร์เป็นกาลกินีดังนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีสง่าราศีดีแต่ว่าจะไม่ค่อยชอบเอาใจใครเท่าไหร่นั่นเองนะคะค่ะ เจ้าเรือนลัคนาก็คือดาวอังคารเมื่อดาวอังคารไปอยู่ที่สหัสชะและเป็นบริวารด้วยเจ้าชะตาก็เลยเป็นคนที่สนใจห่วงใยรักใคร่ในตัวมิตรสหายหรือสนใจห่วงใยรักใคร่ในบรรดาพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันดาวอังคารได้คุณภาพดีในนวางเป็นอุดนะคะเขาเรียกว่าธาตุแท้ของเจ้าชะตาก็ถือว่าเป็นผู้มีวาสนาดีดาวอังคารเอาไว้อ่านเรื่องเลือดลมด้วยดังนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตาเป็นผู้มีเลือดลมดี กล้าแข็งขยันให้ทายดาวอังคารลักษณะเด่นของดาวอังคารต้องมาแล้วล่ะเมื่อเขาได้ตำแหน่งอุดอย่างนี้นะคะเด่นคืออะไรบ้างเช่นเจ้าชะตาเป็นคนที่มีความแอคทีฟมีความขยันอยู่ในตัวเองสูงมากเป็นคนใจกล้าเป็นคนที่มีเลือดลมดีหรือชอบเป็นผู้นำคนอื่นนั่นเองดาวอังคารเป็น คนที่อยู่ในราศีเมษมีดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนอย่างนี้ส่วนที่ดีก็คือความกล้าความแข็งความขยันแต่ส่วนเสียก็คือเจ้าชะตาจะเป็นคนที่โกรธง่ายแต่จะหายเร็วหลังจากหายโกรธแล้วจะทำความดีเพื่อเป็นการทดแทนนั่นเองนะคะการที่มีดาวมฤตยูมาเล็งลัคนาอย่างเงี้ยเราจะอ่านได้ว่ากับคู่นั้นเจ้าชะตามักจะหงุดหงิดหรือมักจะมีเรื่องทำให้เจ้าชะตาไม่พออกพอใจในตัวคู่อยู่เหมือนกันหรือมีความหงุดหงิดให้กับเรื่องคู่อยู่หรือมีโอกาสได้เลิกร้างกันกับคู่อยู่ในดวงชะตาหรือเจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้คู่ที่เป็นคนขี้โรคอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งเจ้าชะตาก็ได้เปิดเผยว่าคู่ของเจ้าชะตาไม่ค่อยจะสบายนะคะอาจจะมีลูกไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็เลยทำให้เจ้าชะตา มีความหงุดหงิดใจอยู่บ้างเพราะว่าคู่ไม่แข็งแรงคู่สุขภาพไม่ดีนะคะเจ้าเรือนกระดุมพระคือดาวศุกร์เจ้าเรือนปัตตานีคือดาวศุกร์ดาวศุกร์ในทางทักษะเป็นอุตสาหะดาวศุกร์ไปเป็นราชาโชคอยู่ตรงพันธุนะคะเมื่อแต่งงานแต่งการไปแล้วแสดงว่าคู่ของเจ้าชะตาก็มีส่วนส่งเสริมให้เจ้าชะตามีความร่ำรวยหรือมีฐานะเป็นปึกแผ่น ได้อย่าได้มองว่าคู่เอ่อเป็นคนที่ไม่มีงานมีการทำสมมตินะคะแต่ว่าดวงของเขาจะมาส่งเสริมทำให้เจ้าชะตามีบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยเป็นปึกแผ่นในราศีจักรได้ตำแหน่งราชาโชคในนวางได้ตำแหน่งเทวีโชคนะคะดังนั้นก็ถือว่าเอ่อเราจะถือเอาตำแหน่งใน ราศีจักรมาเป็นสำคัญประกอบด้วยเพราะว่าคำว่าราชาโชคส่วนใหญ่มักจะอยู่ถาวรตลอดดังนั้นก็แปลว่าราชาโชคนี้ก็จะได้ ทรัพย์สินบ้านที่ดินได้มาแบบง่ายๆหรือมีความมั่นคงได้มาแบบเหมือนฟุกฟุกโชคลาภได้มาแบบเอ่อเหมือนพระเจ้าช่วยหรือพระราชาประทานอย่างเงี้ยก็ได้นะคะตามความหมายของคำว่าราชาโชคนะ สหัชชะหรือมิตรสหายหรือพี่น้องหรือคนที่เจ้าชะตาติดต่ออยู่เมื่อเป็นดาวพุธดาวพุธไปอยู่ที่พันธุดาวพุธในราศีจักรถือว่าตำแหน่งกลางๆแต่ในนวางได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขเราก็เลยให้เปอร์เซ็นต์ไปอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็แปลว่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับดาวพุธเช่นเพื่อนมิตรสหายหรือเรื่องของสุขภาพอย่างเงี้ยเป็นต้นก็แปลว่าเจ้าชะตาจะเป็นผู้มีสุขภาพดีแต่เขาเป็นเจ้าเรือนอริด้วยอริแปลว่าหนี้สินต่างๆเมื่อหนี้สินไปอยู่ที่พันธุจึงหมายถึงเจ้าชะตาอาจจะต้องกู้หนี้ยืมสินหรือต้องใช้เครดิตเพื่อการมีที่อยู่ที่อาศัยก็เรียกว่าเพื่อเป็นการแก้เคล็ดแก้ดวงเราก็เลยใช้เครดิตมานั่นเองเพื่อให้เจ้าชะตามีทรัพย์สินมีเงินทองอันนี้ก็ให้ใช้เครดิตนะคะจะได้ถูกโฉลกถูกดวงก็เรียกว่าพอมันใกล้จะหมดเราก็อาจจะซื้อหลังใหม่ผ่อนหลังใหม่หรือเอาไปรีไฟแนนซ์ถ้าเกิดว่าความสามารถเราไม่พออย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ไปดูที่ เจ้าเรือนพันธุก็คือดาวจันทร์เป็นคนที่เกิดวันอังคารจึงมีดาวจันทร์เป็นกาลกินีดังนั้นเมื่อดาวจันทร์หมายถึงมารดาจึงหมายถึงคุณแม่ของเจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงดีในพื้นถิ่นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรืออยู่ในแวดวงของท่านท่านก็จะเป็นคนที่ได้รับการนับหน้าถือตาจากคนอื่นในขณะเดียวกันก็แปลว่าเจ้าชะตาจะเกรงใจคุณแม่หรือคุณแม่ก็ถือว่ามีอิทธิพลสำหรับเจ้าชะตาพูดคุยกันอาจจะไม่ลงรอยกันอย่างเงี้ยก็ได้เพราะว่าเขาเป็นดาวกาลกินีแต่ยังไงก็ตามสำหรับคุณแม่ถือว่ามีอิทธิพลต่อเจ้าชะตาเป็นอย่างมากเมื่อดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าชื่อเสียงเกียรติยศทายยศทายศักดิ์ให้ทายดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ในราศีจักรได้ตำแหน่งมหาจักรในนวางได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขอุ้ยขอโทษค่ะอุจจาวิราชนะคะในทางทักษาดาวอาทิตย์เป็นมนตรีเมื่อดาวมนตรีไปอยู่ที่พันธุเจ้าชะตาก็เลยได้รับความเอื้อเอ็นดูจากผู้ใหญ่อยู่เสมอเสมอ ผู้ใหญ่เช่นลูกค้าหรือผู้ใหญ่ในที่ทำงานผู้ใหญ่ที่บ้านอย่างเงี้ยมักจะมาช่วยเหลือเกื้อกูลเจ้าชะตาทำให้เจ้าชะตาเกิดความมั่นคงขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องที่อยู่ที่อาศัยก็จะมีความมั่นคงนั่นเองมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงก็แปลว่าเจ้าชะตาจะต้องลงแรงลงมือทำมา ทำ ลงมือลงแรงทำถึงจะได้มาไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆเท่าไหร่นะคะเจ้าชะตาก็เลยต้องลงแรงแต่ดาวศุกร์นี่ก็แปลว่าได้มาง่ายอาจจะดูขัดกันแต่สรุปแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็แปลว่าดาวดีๆนะคะแล้วอีกอย่างดาวศุกร์กับดาว อาทิตย์เนี่ยเมื่ออยู่ด้วยกันเขาก็ถือว่าเป็นดาวคู่สมพลคู่สมพลก็จะไม่ไม่ได้แปลว่าได้มาง่ายได้นักดังนั้นก็ต้องลงแรงลงมือในการทำดาวพฤหัสหมายถึงสติปัญญาความรู้เมื่อได้ตำแหน่งอุดจึงหมายถึงเจ้าชะตาเป็นคนที่เรียนเก่งในนวางก็เป็นเกษตรอย่างเงี้ยก็สติปัญญาอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกได้ว่ามีความสุขุมมีความใจเย็นเป็นคนชอบเรียนเป็นคนที่เฉลียวฉลาดดีเรียนหนังสือก็เก่งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะซึ่งเจ้าชะตาก็เป็นคนที่เรียนหนังสือสูงจบปริญญาตรีเอกไฟฟ้าแต่ปริญญาโทด้านการบริหารนะคะก็สามารถจะเป็นผู้บริหารในสำนักงานในสถานที่ต่างๆได้ดีมีแววมีแนวโน้มที่จะเป็นคุณครูหรือเป็นผู้ถ่ายถ่ายทอดวิชาการให้คนอื่นอันนี้มาจากคำว่าดาวพุธกับดาวอาทิตย์ที่เขาอยู่ด้วยกันแปลว่าประสบการณ์นะคะ เจ้าชะตายิ่งทำงานยิ่งเรียนยิ่งรู้นะคะก็แปลว่ามีประสบการณ์ก็จะเพิ่มความเฉลียวฉลาดให้กับเจ้าชะตานอกจากตำราความรู้แล้วเจ้าชะตายังมีความรู้ในเรื่องของประสบการณ์ก็เรียกว่านำเอาความรู้มาเป็นประโยชน์มาถ่ายทอดให้คนอื่นได้ดีด้วยนะคะ ก็เรียกว่าเก่งทั้งทางโลกและทางธรรมนั่นเองนะคะเก่งทั้งตำราแล้วก็เก่งทางด้านประสบการณ์ส่วนตัวมีดาวเสาร์กับดาวราหูไปอยู่ที่เรือนปุตตะนะคะดาวราหูกับดาวเสาร์ถือว่าเป็นคู่มิตรดังนั้นในเรื่องของชื่อเสียงเจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงดีอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าภรรยาเป็นคนขี้โรคอ่อนแอเจ้าชะตาก็เลยไม่มีบุตรแต่เจ้าชะตาก็ได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยเป็นหมาพันธุ์ใหญ่ด้วยนะคะก็ถือว่าถูกโฉลกถูกดวงดีนะลาภะเมื่อมาอยู่ปุตตะอย่างเงี้ยนะคะดาวราหูถือว่าเป็นได้ตำแหน่งประทั้งในราศีจักรและในนวางสำหรับตำราอาจารย์บุษรินเนี่ย ถือว่าเป็นประเหมือนเดิมแต่ตำราของคนอื่นถือว่าเป็นวรโคตนวางหรือโคนามะนวางก็จะได้ดีในบั้นปลายชีวิตนั่นเองแต่ถ้าตำราของท่านอาจารย์บุษรินก็คือถือว่าเป็นดาวประดังนั้นเจ้าชะตาก็เลยมีเกณฑ์ที่จะได้นำโชคลาภหรือนำเงินเก็บออกมาใช้แปลว่าเงินในอนาคตเอาเงินในอนาคตมาใช้แบบแปลตรงๆตัวก็คืออาจจะเป็นหนี้เป็นสินนั่นเองนะคะก็ให้ระมัดระวังไว้นะคะแล้วก็แต่ยังไงก็ตามเมื่อเสาร์กับราหูอยู่คู่กันอย่างนี้ก็จะมีคนช่วยเหลือนะคะเขาเรียกว่ามีมิตรมาช่วยนั่นเองปุตตะนี่ก็แปลว่าเครดิตชื่อเสียงทำให้ชื่อเสียงหรือเครดิตของเจ้าชะตาไม่ได้รับความเสียหายเมื่ออริไปอยู่ที่พันธุจึงหมายถึงเจ้าชะตาก็จะมี ภาระเกี่ยวกับทางบ้านหรือภาระเกี่ยวกับเรื่องของ บ้านที่ดินรถยนต์อย่างเงี้ยโดยการผ่อนชำระนั่นเองนะคะเจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยป้าเต้พูดถึงไปแล้วไปดูที่มรณะมรณะแปลว่าห่างไกลแปลว่ามรดกหรือแปลว่าการเดินทางไกลๆเมื่อการเดินทางหรือความห่างไกลไปอยู่ที่สหัชชะก็แปลว่าเจ้าชะตามักจะได้เดินทางอยู่บ่อยๆหรือมิตรสหายของเจ้าชะตาอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดเมื่อนานวันเข้าไปอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะสุภะก็คือดาวพฤหัสแปลว่า ความมีสวัสดิมงคลภายในบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยความสุขความสำเร็จภายในบ้านเมื่อไปอยู่ที่พันธุแปลว่าความสุขของเจ้าชะตาก็คือการได้สร้างรากฐานที่มั่นคงการได้มีบ้านมีรถยนต์มีที่อยู่มีคอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีหลักทรัพย์เจ้าชะตาจะรู้สึกมีความสุขมากจึงแสวงหาเพื่อให้ได้มานั่นเองเจ้าเรือนกัมมะก็คือดาวเสาร์ในราศีจักรได้ตำแหน่งประนะคะในนวางได้ตำแหน่งอุจจา อุจจาวิราชนะคะเขาก็เรียกว่าอันนี้ก็คือเรียกว่าในราศีจักรเขาหลอกนะคะในนวางนะได้ตำแหน่งดีแสดงว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่มีหลักทรัพย์อยู่ในเกณฑ์ของคำว่ามั่นคงดีนะคะก็จะได้หลักทรัพย์ดีนั่นเองมีทั้งบ้านที่ดินคอนโดรถยนต์ นะคะ ก็ซื้อเพิ่มเติม นะคะทีนี้ ในเมื่อกัมมะคือดาวเสาร์ดาวเสาร์นี่เอาไว้ดูเรื่องของความหนักแน่นความมั่นคงนะคะเอาไว้ดูเรื่องความอดทนเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็เลยเป็นคนที่มีความอดทนในการทำงานสูงมากแล้วก็มีเกณฑ์มีเพื่อนมีมิตรสหายสนับสนุนเพราะฉะนั้นเรื่องของหน้าที่การงานเราก็ให้ตำแหน่งในนวางเป็นตัวหลักเลยนะว่าเขาจะได้ดีอย่างแน่นอนนะคะเกิดความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานเจ้าเรือนลาภะนะคะลาภะนี่แปลว่าผลประโยชน์รายได้หรือเงินในอนาคตหรือผลกำไรที่จะได้มาหรือเงินโบนัสนั่นเองเจ้าชะตาเมื่อไปเป็นประอย่างเงี้ยก็แปลว่าเจ้าชะตาอาจจะ ใช้วงเงินใช้เครดิตเขาเรียกว่ามีหนี้มีสินเอาเงินในอนาคตมาใช้นะคะเจ้าเรือนวินาศก็คือดาวพฤหัสเมื่อดาวพฤหัสไปอยู่ที่พันธุจึงหมายถึงเจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่เรียกได้ว่าอาจจะมีภาระอยู่กับแบงก์อยู่กับธนาคารหรือมีเกณฑ์ไม่ได้อยู่กับถิ่นเกิดเจ้าชะตาเป็นคนภาคเหนือมาทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะนะคะอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็เลยไม่ได้อยู่ในถิ่นเกิดเจ้าชะตาก็เลยพลัดพรากจากถิ่นเกิดดวงนี้เขาเรียกว่าดวงเนรเทศอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะคะหรือมีเกณฑ์ที่เจ้าชะตามักจะได้ย้ายที่อยู่บ่อยอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่เจ้าชะตาบอกว่าเป็นคนพลัดถิ่นนั่นเองนะคะค่ะอันนี้ก็คือพื้นดวงเดิมนะต่อไปเราไปดูดาวจรกัน